ว้า เอออย่าทำข้า เฮ้ยแมคโครอย่า ช่วยด้วยยิงจะยิงแล้วนะอย่าอย่า อย่า อย่า ตายเถอะ ตายเถอะแก ยิงปืนใหญ่อย่า จะต่อสู้กัน ว้า ข้าไม่ยอมหรอก ข้าไม่ยอมหรอกอ้าไอ้แมคโคร ไปดีกว่าโอ้โหค่อยขึ้นเนินแล้วแอบยิง ยิงปัง ปัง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  จ้า เฮ้ย อย่านะแมคโคร ข้ายอมแล้วชนนะชนแมคโคร อย่า อ๋อแมคโครอย่าเจาะอย่าเจาะนะเอาแมคโครเจาะดิ เฮ้ยแมคโครอ่า อ่าช่วยด้วย ช่วยด้วยโอ้อย่าทำข้าเลย อย่าช่วยด้วยอย่าจะฆ่าเลย อ่า ข้าไม่ยอมเจ้าหรอกอ่า ลองยิง ยิง
ไม่มีทุนไม่มีทุน
อย่า
ไม่มีทุน
โอเค